สวัสดีครับ ผมปีเตอร์ โฟดิฟาย Top Line Diamond มีข่าวดีจะมาบอก มีข่าวดีจะมาบอก สิ่งที่ผมกำลังจะโชว์ขณะนี้ เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนน่าจะคุ้นกันแน่นอน <laughs> นี่ครับผม เป็นโปรโมชั่น ใหม่ๆ จากสอนอหนองแขมพี่ๆตำรวจเขาใจดีเหลือเกิน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านที่อาจจะพลาดพลั้งไปนะครับ ไปโดน ผ่าไฟแดงมั่งขับย้อนสอนมั่งอะไรก็แล้วก็ตามแต่
อะไรที่แบบว่า
มาสอง
ร้องยาก
สอนอหนองแขมบอกว่าปรับแค่หนึ่ง
ที่สุดในโลกแล้ว
มาสองใบปรับหนึ่งใบเป็นโปรโมชั่นที่น่ารักมากจากพี่ๆสอนอหนองแขมตำรวจพี่ๆที่น่ารักของเรานะครับท่านโดนปรับโดนจับแบบว่าอะไรต่อมีอะไรขับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยมาสองปรับแค่หนึ่งหรือว่าซื้อหนึ่งแถมสองแบบนี้มามาสองใบปรับแค่หนึ่ง จำไม่ดีนะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้พี่ๆตำรวจหนองแขมเขาแจ้งมาครับ
งามเป็นชื่นยาม